สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูน่าพลัส ร่างกายผู้หญิงมีกลไกการทำงานที่ซับซ้อน มีทั้งระบบไหลเวียนเลือด ระบบฮอร์โมน ระบบการขับของเสียออกจากร่างกาย ซึ่งแตกต่างจากผู้ชายมากค่ะ ถ้าหากระบบภายในเหล่านี้ทำงานไม่ปกติ ก็จะทำให้เกิดปัญหากวนใจมากมาย อาทิเช่น ปัญหาของมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม คันในช่องคลอด ปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ ตกขาว มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ หลังคลอดบุตร มดลูกไม่เข้าอู่ หน้าอกอาจจะไม่เต่งตึง ผิวพรรณแห้งกร้าน ไม่มีน้ำไม่มีนวล ไม่มีอารมณ์ทางเพศ มดลูกต่ำ มีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บ ช่องคลอดไม่กระชับ อันเป็นปัญหาที่รบกวนใจของผู้หญิงทุกวัยอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดต้องเริ่มต้นจากภายใน เพราะอย่างที่เราได้ทราบกันดีว่า ถ้าระบบภายในของผู้หญิงดีก็จะส่งผลให้สิ่งอื่นๆนั้นดีมากยิ่งขึ้นตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผิวพรรณ ความเต่งตึง ความฟิตของส่วนต่างๆ และวิธีที่เราจะดูแลตัวเองจากภายในนั้น อาจจะเริ่มต้นจากการรับประทานอาหารที่ดี ออกกำลังกาย แต่แน่นอนค่ะ เท่านั้นมันไม่เพียงพอค่ะ เราจะต้องมีตัวช่วยดีๆ ที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้หญิงทุกช่วงวัยได้ วันนี้ค่ะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูน่าพลัสที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรมากกว่า 11 ชนิด ผสมผสานกันอย่างลงตัวเพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพการทำงานได้สูงที่สุด และยังช่วยแก้ไขปัญหาของคุณผู้หญิงทุกช่วงวัย เริ่มตั้งแต่ระบบภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดตังกุย สารสกัดจากซิสแตรนดา สารสกัดจากพลูคาว สารสกัดจากลูกซัด สารสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากโรสแมรี่ สารสกัดจากแคนเบอรี่ สารสกัดจากแกมมาอาริซานอล และผงเสกดีค่ะ ลูน่าพลัสซึ่งต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นในท้องตลาดอย่างแน่นอน ให้ลูน่าพลัสดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงสิคะ วันนี้นะคะห้ามพลาดเลยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ซื้อลูน่าพลัส 3 กล่อง แถมฟรีอีก 2 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,690 บาทค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอ แถมเพิ่มกับโลชั่นน้ำหอมฟีโรโมนหลอดใหญ่จุกๆ อีก 1 หลอดค่ะ พิเศษกว่าเดิมค่ะ ซื้อลูน่าพลัสซื้อ 6 กล่อง แถมฟรีอีก 4 กล่องในราคาเพียงแค่ 2,990 บาท แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คุณยังได้เพิ่มกับโลชั่นน้ำหอมพิเศษนะคะ อีก 2 หลอดใหญ่ไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารพันปัญหาหญิงนะคะต้องบอกว่าผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยนะคะมีความลึกลับซับซ้อนในร่างกายเยอะซะเหลือเกินต้องดูแลและใส่ใจเป็นพิเศษค่ะวันนี้ชมพู่มีน้องสาวที่น่ารักอยู่คนนึงนะคะเขาจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับผู้หญิงกันค่ะน้องสุกัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชมพู่สวัสดีค่ะ
เรื่องจริงเนาะผู้หญิงเรามันลึกลับซับซ้อนเนาะ
โอ้จริงมากพี่เพราะว่าคือเอาง่ายๆผู้หญิงเราเนี่ยก่อนจะออกจากบ้านได้ก็ต้องแต่งตัวแต่งหน้าหลายๆอย่างใช่ไหมพี่แต่ว่าสุกัสเนี่ยจะบอกว่าปัญหามันไม่ใช่แค่นั้นเพราะปัญหาของผู้หญิงในอย่างแรกเลยทุกเดือนที่จะต้องมีก็คือประจำเดือน
อืม โอ๊ยปวดหัวมาก
ทำไมพี่
เป็นแล้วเพลียเป็นแล้วเหนื่อย
เป็นแล้วเหนื่อยใช่ไหม
เป็นแล้วปวดท้อง
ของพี่แค่ปวดท้องแต่บางคนค่ะคืออาจจะบอกว่ารู้สึกแบบตัวเองเนี่ยปวดท้องจนแบบอยู่ไม่ได้เขาเรียกว่าไข้ทับฤดู
อืม เออเคยได้ยิน
โอ้ยพี่อันนี้อันตรายมากนะคุณผู้ชมทางบ้านเป็นหรือเปล่าคะคนที่เป็นไข้ทับฤดูอย่างสุกัสเคยเป็นหนึ่งครั้งนะพอมันเป็นแล้วพี่แบบคือทั้งปวดท้องนอนซมทำงานไม่ได้3วันคือเครียดมากๆบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะตัวเองไม่ได้เป็นไข้ทับฤดู
ค่ะ
แต่ตัวเองเป็นอาการตกขาวไม่ต้องอายนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะคือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีอาการอาจจะบอกว่าตกขาวไม่มีอารมณ์ทางเพศผิวพรรณไม่สดใส รู้สึกหน้าอกหย่อนคล้อย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือบางคนเนี่ยเป็นอาการหนักๆเลยก็เลยบอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูก
โอ
มะเร็งเต้านมอันนี้หนักไหมพี่
้ หนักมาก
ใช่คือโรคที่พูดมาตรงนี้นะคะคือมันผู้หญิงทุกคนเนี่ยเขามีโอกาสเป็นหมดเลยแต่เรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดูแลตัวเองตั้งแต่ทีแรก
อืม
อย่างบอกว่าสมมติแบบบางคนแบบเอ๊ะการเป็นแบบว่าตกขาวนี่มันอันตรายเหรอถ้าเกิดว่าคุณเป็นตกขาวแล้วคุณปล่อยให้อาการเหล่านี้เนี่ยมันอยู่กับคุณนานๆมันเกิดการอักเสบนะ
ค่ะ
บางคนตกขาวแค่บอกว่าเอ๊ะแบบขาวๆอันนี้เราแบบพูดแบบเรื่องผู้หญิงลึกกันเลยเนาะแบบว่าขาวๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแค่แบบทุกๆเดือนเนี่ยอาจจะเป็นปกติแต่บางคนเป็นแล้วไม่รักษาเกิดจากขาวเป็นเหลืองเหลืองเป็นเขียวเป็นคันแล้วไม่รักษาตรงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะ
อืม ค่ะ อือหือ
และมะเร็งปากมดลูกเนี่ยขอโทษนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่รักษาตั้งแต่ต้นเสียชีวิตนะคะ
ใช่เพราะว่าเคยมีผลจากโรงพยาบาลเหมือนกันเนาะว่าผู้หญิงเนี่ยป่วยจากโรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตกันได้
ค่ะ เยอะมาก ถูกต้องค่ะ
อุ้ยตายแล้วน่ากลัวจังเลยพูดมาทั้งหมดทั้งมวลแบบนี้คุณผู้ชมคะห้ามละเลยในการใส่ใจสุขภาพของตัวเองเด็ดขาดเลยนะคะวันนี้สุกัสมาแล้วต้องมาบอกหน่อยสิว่าเราควรจะดูแลตัวเองแล้วหาตัวช่วยยังไง
จริงค่ะ โอเคนะคะถ้าเกิดว่าอย่างสุกัสเลยเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยสุกัสก็บอกว่าอาจจะบอกว่านอนนะนอนให้เต็มที่บอกทานอาหารที่มีประโยชน์แต่จริงๆมันไม่พอ
อืม ค่ะ
เพราะผู้หญิงยิ่งอายุเยอะย้ำว่าอายุเยอะๆเนี่ย
อ่ะโอ๊ย
คนที่อายุเยอะยิ่งบอกว่าไปแบบเลข3เลข4เลข5เลข6คุณขาถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองตอนนี้คุณจะไปดูแลตัวเองตอนไหน
อืม
อย่างการที่บอกว่าดูแลตัวเองของสุกัสใช้ลูน่าค่ะขออนุญาตหยิบอันนี้ให้ดูเลย
อืม หยิบเลยอุ้ยสีสวย
อันนี้ ใช่พี่ไม่ใช่สีสวยอย่างเดียวนะคุณผู้ชมค่ะนี่คือ Luna Plus นะคะ เป็นอาหารเสริมก็ได้แต่สำหรับสุกัสเนี่ยเขาเป็นอาหารเสริมทางแบบว่าทางใจทางกายของสุกัสมากๆเลยเพราะตัวนี้เนี่ยปกติแล้วนะคือคนที่แบบว่า
เหรอ
มีปัญหาแบบผู้หญิงเยอะๆอ่ะแบบอาจจะช่องคลอดไม่กระชับ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองตกขาวโดยเฉพาะคนที่บอกเป็นคุณแม่หลังคลอด
ค่ะ อุ้ยแต่ต้องฟังต้องฟังเลย
ต้องฟังนะคุณแม่หลังคลอดนะต้องฟัง
ควรจะต้องฟังเลยถ้าอย่างนั้นพูดมาขนาดนี้ในนี้มีข้อดียังไงแล้วมันมีส่วนผสมอะไรบ้างอะ
โอเคอย่างแรกเลยค่ะพี่ชมพู่เคยได้ยินตังกุยไหม
เคยได้ยิน
ตังกุยตัวนี้เป็นตังกุยที่บอกว่าพิเศษมากๆพิเศษตรงที่เขาคัดเฉพาะส่วนที่ดีที่สุดมาสำหรับการที่บอกว่ามาปรับฮอร์โมนมาปรับสมดุลนะคะแล้วก็ลดอาการวัยทองอาการพวกแบบวูบวูบวาบวาบเคยเป็นไหมอยู่ๆอยู่ดีอยู่ไรเฮ้ยฉันเหนื่อยแล้วก็อยู่อุ้ยเธอ
อืม
ดีแล้ว
นี่รู้สึกได้จากใครรู้ป่ะ
ใครคะ
คุณแม่
จริงเหรอ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหม
เออ
บางทีแบบพูดอะไร
วีดใส่คุณพ่อ
นั่งดีๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ฉันนั่งเฉยๆฉันก็โดนเหรอเนี่ย
เออ
นี่คืออาการวัยทอง
อ
มันืวูบวาบมันวูบวาบนะใจเย็นๆคุณไปแสดงอาการแบบนี้กับคนข้างๆเดี๋ยวคนข้างๆเขาจะหายไปนะเพราะฉะนั้นคุณต้องจัดการตัวเองอย่าเอาอารมณ์วูบวาบมาโดยการที่ทานลูน่าพลัสเพราะเขามีสารสกัดจากตังกุย
ม แล้วนอกจากส่วนผสมตังกุยแล้วในตัวนี้มีอะไรอีก
ซีเซนด้าค่ะ
อุ๊ย
ตัวซีเซนด้าตัวนี้นะคะไม่มีอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรยี่ห้อไหนกล้าเอามาใส่นะคะเพราะซีเซนด้าเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการที่ปรับสมดุลความเครียด
อืม
และที่สำคัญค่ะรักษาการอักเสบยันเซลล์
ดีจัง
ดีจริงๆพี่เพราะปกติเนี่ยพูดตรงๆคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณเนี่ยคือเซลล์ในร่างกายของคุณเนี่ยมันไม่สมดุลอะ
อือหือ
ร่างกายของคุณเซลล์เนี่ยมันอักเสบเนี่ยคือคุณกินอะไรเนี่ยมันก็ไม่ช่วยนะเพราะฉะนั้นจะต้องบอกว่าปรับการอักเสบของเซลล์ทั้งหมด
เออใช่ อันนี้เหมือนแบบช่วยจากภายในเลยเนาะ
ช่วยจากภายในพี่อันนี้คือเขาช่วยขั้นเซลล์นะ
อืม
ต่อมาค่ะภูคาว
เฮ้ยเคยได้ยินภูคาว
ภูคาวนี่คือบอกว่าเขากินกันแบบว่าซื้อมากินภูคาวบอกว่าช่วยต้านมะเร็ง
อืม
และตัวนี้เนี่ยนอกจากช่วยต้านมะเร็งเนี่ยยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
วันนี้ดีเลยหมดหรือยังเนี่ยหมดหรือยัง
ใช่แล้ว ยังไม่หมดยังไม่มียังมีอีก
ว่ามา
ยังมีแคนเบอรี่ปกติเนี่ยสุกัสเมื่อก่อนนะสุกัสจะซื้อบอกว่าแคนเบอรี่จากอเมริกามาทานบอกว่าเป็นอาหารเสริมเลยนะซื้อมาโดดๆเลยเพราะแคนเบอรี่เขาช่วยในการที่บอกว่าคนที่แบบฉี่กระปิดกระปอย
ค่ะ อืม
ฉี่ไม่สุดยิ่งแบบว่าคนที่บอกว่าผ่าตัดอะหรือคนที่บอกว่าหลังคลอดอะเวลาฉี่ปุ๊บอะมันจะบอกว่าอาจจะแบบไม่สุด บางคน
เข้าใจเลยอะ
เข้าใจใช่ไหม
ตอนท้องอะ
เป็นไงบ้าง
หัวเราะเสียงดังก็ไม่ได้
แต่มันปริ๊ด
อืม
ใช่ไหมเนี่ยแหละ
จ้ะ
พี่จริงๆพี่ต้องทานแคนเบอรี่
เออดี
ใช่แต่ว่าทานตัวเดียวไม่ได้ไงพี่ต้องทานลูน่าพลัสไปเลย
ต้องผสมผสานกัน
ต้องผสมผสานกันใช่แล้วก็บอกว่าช่วยบอกว่าลดการที่บอกว่าเวลาเราปวดท้องแบบปวดเขาเรียกปัสสาวะอักเสบอ่ะอันนี้คือลดได้ดีมากๆค่ะตัวสุดท้ายจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ตัวสุดท้ายคุณผู้ชมขารู้จักเสกดี้ไหม
อืม อืม เสกดี้
ใช่เสกดี้
คืออะไร
เสกดี้เป็นสมุนไพรที่อยู่ในทวีปหนึ่งเขาจะช่วยในการที่ทำให้คุณนั้นผ่องใสช่วยในเรื่องของการที่บอกว่าคืนความสาวอ่ะ
อื
ช่วยทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นนะช่วยเพิ่มเนื้อบริเวณหน้าอก
ม ค่ะ
ย้ำช่วยเพิ่มเนื้อบริเวณหน้าอกตัวเสกดี้เนี่ยตัวนี้นะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ทานลูน่าพลัสค่ะคุณจะมีเนื้อที่แบบว่ารู้สึกแบบอวบอิ่มเต่งตึงแต่ไม่ได้อ้วนนะ
อุ๊ อือหือ
โดยเฉพาะเนี่ยเขาเสริมสร้างบริเวณหน้าอกให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเพิ่มขึ้น
โอ้โหฟังดูแล้วน่าสนใจมากคุณผู้ชมค่ะนอกจากปัญหาที่ผู้หญิงหลายคนรู้สึกกังวลและมีปัญหานะคะอีกหนึ่งอย่างที่ได้ยินมาเยอะเลยก็คือปัญหาเกี่ยวกับชีวิตคู่
โอ้ยพูดแล้วนะคะเรื่องนี้นะใครที่เป็นเนี่ยสูญเสียความมั่นใจแน่นอนคืออย่างแรกเลยนะมีกลิ่นเหม็น
อืม
พี่ไหวไหมอะ
ไม่ไหวสิ
ไม่โอนะ
ไม่โอ
เอาจริงนะตัวเราเองยังไม่โอเลยนะถ้าจะมามีกลิ่นขนาดนี้คือแบบ
ใช่
ล้างก่อนไหมอะ
อืม
เนาะคือบอกว่าถ้ามีกลิ่นขนาดนี้นะคะนะคือเอาง่ายๆเรื่องมีกลิ่นนะช่องคลอดของคุณอาจจะไม่กระชับหรือว่าบางคนอาจจะเป็นคุณแม่หลังคลอดเขาเรียกว่ามดลูกไม่เข้าอู่
อืม ค่ะ
มดลูกต่ำบ้างแหละนะเวลาที่แบบว่าอาจจะแบบมีกลิ่นก็อาจจะทำให้การแบบมีการเจ็บ
อืม
หมดลมนะ
เอาหมดสิ
หมดอารมณ์เนาะ
อย่าว่าแต่เราหมดเลยคู่เราก็หมด
ใช่ไหมพี่แต่หนักไปกว่านั้นถ้าเกิดว่ามันมีลมออกทางช่องคลอดอะ
อืม อืม
หนักเลยค่ะอันนั้นอะ
แล้วถ้ายิ่งมีกลิ่นมาผสมด้วย
อุ๊ยพี่คะรวมกันหมดพักก่อนค่ะขออนุญาตพักก่อนนะคะ
โอ๊ยเพลีย <laughs> ไม่ไหวนะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นแบบประมาณนั้นคุณขาลูน่าพลัสเถอะค่ะนะเพราะว่าสามารถที่จะช่วยแล้วก็ตอบโจทย์ได้จริงๆนะคะย้ำอีกทีว่าผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกทั้งยวงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบอกว่าปัญหาช่องคลอดของคุณเนี่ยมะเร็งปากมดลูกอันนี้คือเราป้องกันได้นะ
อืม จ้ะ
ที่สำคัญค่ะนะคะมีกลิ่นเหม็น มีกลิ่นเหม็นมีตกขาวนะคะมดลูกต่ำเวลาบอกว่ามี อะไรกันกับแฟนแล้วบอกรู้สึกเจ็บเกินไปบางคนแบบอาจจะแบบว่าไม่มีน้ำหล่อลื่นมาเลย
อืม
พูดแล้วแบบมันเสียอารมณ์เนาะ
พูดแล้วรู้สึกแห้งเหี่ยวขึ้นมาเลยทีเดียว
พูดแล้วแบบไม่โอเคอะนะคะนะแล้วช่องคลอดไม่กระชับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอันนี้ร้ายแรงที่สุดเลยก็คือว่าเวลาที่แบบมีอะไรกันแล้วมีลมออกมาจากช่องคลอดอะอันนี้แยกไม่ออกเลยนะออกข้างหน้าออกข้างหลังอะ
<laughs> อืม อุ้ยตาย
ใช่ไหมเนาะเพราะฉะนั้นแบบไม่อย่ามีเลยค่ะสักข้อหนึ่ง
อืม
ไหวไหมพี่
ไม่ไหวอะสิเอาอย่างนี้ไหนๆพูดมาเยอะขนาดนี้แล้วอยากรู้ว่ามีเคสของผู้หญิงที่มีปัญหาบ้างไหมอะ
อ๋อมีค่ะวันนี้เรามีผู้ใช้จริงมาฝากกันด้วยนะคะ
คุณแม่ที่คลอดบุตรเหมือนดิฉัน อาจจะมีปัญหาคล้ายๆดิฉัน คือมดลูกไม่เข้าอู่ เจ็บหน่วงๆเวลามีอะไรกับแฟนเนี่ยจะรู้สึกเจ็บแบบมันไม่มีอารมณ์เลยอะมีอะไรไม่ได้เลยอะทรมานมากค่ะ จะลุกจะนั่งจะนอนจะเดิน มันจะรู้สึกเจ็บหน่วงๆเหมือนมดลูกมันจะไหลออกมาค่ะ พอมีอาการก็เริ่มแบบกังวล กลัวมันจะเป็น โรคเรื้อรัง ก็เลยต้องหาอะไรมาบำรุง พอมาเจอกับลูน่าพลัสหลังจากเดือนแรกที่กินไปนะคะมดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น เวลาจะเดินจะนั่งจะลุกอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเจ็บแล้วค่ะ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ น้ำคาวปลาก็เริ่มขับขึ้นเรื่อยๆ ขับออก เริ่มไม่มีกลิ่น เวลามีอะไรกับแฟนอย่างเงี้ยจะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มมั่นใจมากขึ้น ไม่รู้สึกเจ็บ พอทานไปได้สักระยะหนึ่งจะเริ่มรู้สึกว่าผิวพรรณที่หมองคล้ำจะเริ่มผ่องใสขึ้น สิวก็ลดลง อารมณ์ก็คงที่ลง มีความสุขขึ้น รู้สึกดีใจอะค่ะที่มาเจอลูน่าพลัสทำให้อาการนั้นมันหายไป คุณแม่ที่คลอดบุตรใหม่ๆนะคะ หนูแนะนำเลยค่ะตัวเนี้ยลูน่าพลัสมันจะทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว แผลหายเร็ว และที่สำคัญนะคะ ได้เรื่องผิวพรรณด้วยค่ะ ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตกขาว มดลูกไม่เข้าอู่ เจ็บท้องประจำเดือน ผิวพรรณไม่ผ่องใส หน้าหมองคล้ำ หนูแนะนำลูน่าพลัสเลยค่ะ ใช้แล้วเห็นผลจริงค่ะ
สุขภาพของคุณผู้หญิงล้อเล่นไม่ได้เลยนะคะ เพราะปัจจุบันนี้ค่ะ คุณผู้หญิงมีปัญหาหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการปวดท้องประจำเดือน ปวดหนักมากๆเนี่ยเป็นไข้ทับฤดูได้เลยนะคะ อาจจะเกิดอาการที่เป็นซีสต์เนื่องจากมดลูกของคุณนั้น เกิดการที่บีบตัวแล้วก็เกิดอาการปวดมากยิ่งขึ้นค่ะ จึงทำให้เกิดก้อนเนื้อและกลายเป็นช็อกโกแลตซีสต์ขึ้นมา ร้ายแรงไปกว่านั้นเนี่ยเกิดอาการเป็นเนื้องอกด้วย ฟังแล้วน่าตกใจใช่ไหมคะ แต่ยังไม่หมดค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาการตกขาว ตกสีเหลือง ตกสีเขียวจนเกิดอาการคันยุบยิบยุบยิบ คุณผู้หญิงเคยเป็นไหมคะ ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ยิ่งเป็นคุณแม่หลังคลอดค่ะ ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าผิวพรรณไม่กระชับ ผิวพรรณไม่มีน้ำมีนวลค่ะ ไม่มีอารมณ์ทางเพศ น้ำหล่อลื่นตรงบริเวณช่องคลอดไม่มี ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าอารมณ์สวิงวูบวูบวาบวาบเลยนะคะ หรือว่าอารมณ์วัยทองนั่นเองค่ะ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณมาทานลูน่าพลัสเพียงแค่วันละ 1-2 แคปซูลก่อนนอนค่ะ
มีอาการตกขาว ซึ่งอาการตกขาวก็จะมีน้ำที่เป็นสีขาวแล้วก็สีเหลืองออกมา เวลาปัสสาวะก็จะมีอาการแสบแล้วก็คันนะคะ ซึ่งเราเป็นคนมีเหงื่อเยอะ แล้วถ้าเกิดการสะสมของเหงื่อมากๆ มันก็จะทำให้เป็นที่สะสมของแหล่งเชื้อรานะคะ อาการที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ รู้สึกกังวลมากนะคะว่าอาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูกอย่างนี้ เราก็จะมีความกังวลมากขึ้น แล้วก็มีความเครียดนะคะ เราก็จะกังวลกับอาการมากนะคะ เวลาทำงานอาจจะมีกลิ่นจากการตกขาว พอเรากังวลมากๆนะคะ จากอาการที่เป็นตกขาวแล้วก็ปวดประจำเดือน แล้วก็จะพยายามหาอาหารเสริมนะคะ จนได้มาพบกับตัวนี้นะคะลูน่าพลัสนะคะ พอทานไปสักระยะหนึ่งนะคะ อาการตกขาวก็เริ่มหายไปค่ะ แล้วก็พอเป็นประจำเดือน ก็จะไม่ปวดท้อง แล้วก็ เวลาเลือดประจำเดือนออกมาก็จะไม่มีสีดำก็จะเป็นปกติค่ะ รู้สึกว่า happy กับตัวนี้มากเลยค่ะ ผู้หญิงทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตกขาวปวดประจำเดือนหรือว่าเป็นซีสต์นะคะ อยากให้มาลองทานตัวนี้ดูนะคะ คือมันตอบโจทย์เรื่องเกี่ยวกับปัญหาของผู้หญิงได้ทุกด้านจริงๆ
วันนี้นะคะห้ามพลาดเลยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ซื้อลูน่าพลัส 3 กล่อง แถมฟรีอีก 2 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,690 บาทค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอ แถมเพิ่มกับโลชั่นน้ำหอมฟีโรโมนหลอดใหญ่จุกๆ อีก 1 หลอดค่ะ พิเศษกว่าเดิมค่ะ ซื้อลูน่าพลัสซื้อ 6 กล่อง แถมฟรีอีก 4 กล่องในราคาเพียงแค่ 2,990 บาท แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คุณยังได้เพิ่มกับโลชั่นน้ำหอมพิเศษนะคะ อีก 2 หลอดใหญ่ไปเลยจ้า เห็นไหมคะว่าผู้ใช้จริงเนี่ยที่ทานลูน่าพลัสเนี่ยคือเอาง่ายๆนะพี่ชมพู่คือแต่ละคนทานคือเห็นผลกันทุกคน
ใช่ และที่สำคัญนะคุณผู้ชมที่ฟังอยู่เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้นแล้วนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าปัญหามันมีเยอะเสียเหลือเกิน
ค่ะ จริงจริงจริง
วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลน่ะเราย้ำนะ คุณผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะแต่งเสื้อผ้าสวยๆก็ได้ แต่งหน้าทำผมให้ดูดีก็ได้แต่ภายนอกดูดีอย่างเดียวไม่ได้นะ
ค่ะ อ่าฮะ
ภายในต้องดูดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้เปิดใจจริงๆนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยอยากรู้แล้วล่ะ ทานยังไงล่ะ
คุณผู้ชมค่ะวิธีการทานลูน่าพลัสง่ายมากๆทานมันแค่วันละ 1-2 แคปซูลก่อนนอนแค่นั้นเองค่ะ
ตั้งแต่คุยมาตั้งแต่ต้นนะคุณผู้ชมขาหลายคนฟังแล้วรู้สึกว่าแต่ละปัญหาเนี่ยมันจี๊ดมันจึกโดนใจเสียเหลือเกิน
ค่ะ
ไม่ได้และอย่ารอช้าต้องรีบดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้แต่หลายคนก็กังวลเรื่องราคาไงจับต้องได้ไหมล่ะ
เพราะจริงๆแบบว่าสารสกัดทุกอย่างมันแพงหมดเลย
ใช่
อ่ะเอาตรงๆนะถ้าเกิดว่าเจอสุกัสไม่มีอะไรแพงเพราะของแพงสุกัสเนี่ยไม่กิน
จ้ะ แต่ต้องดีนะ
แต่ต้องดีใช่เพราะของแพงไม่ได้ดีเสมอไปแต่เราต้องเอาของที่มีประโยชน์และที่สำคัญค่ะจะต้องผ่านอย.
ค่ะ ค่ะ
รับประทานแล้วต้องเห็นผลชัดเจนค่ะอ่ะอย่างลูน่าพลัสนะคะวันนี้ฟังให้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะคนไหนที่มีปัญหาของผู้หญิงทุกอย่างคุณอย่าปล่อยให้น้องสาวของคุณเหม็นจนแฟนของคุณบอกว่า
อืม
ถอนหายใจคุณอย่าปล่อยให้น้องสาวของคุณนั้นนะคะอาจจะบอกว่า ไม่กระชับจนแฟนของคุณไม่อยากยุ่งด้วยเนาะเอาเป็นว่าวันนี้คุณลองค่ะหยิบโทรศัพท์ของคุณนะและเตรียมตัวเตรียมใจนะคะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษลูน่าพลัสซื้อ3แถม2
อืม
1,690 บาทนะคะคุณยังได้นะคะกับลูน่าพลัสเป็นแบบว่า perfume body lotion อันนี้คือหอมมากนะพี่อันนี้คือกลิ่นแบบยั่วยวนมากจริงๆพี่ชมพู่อ่ะเดี๋ยวให้ดมทาได้ไหมคะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งขอดมหน่อย
อันนิดนึงนะคะให้ดม
อู้ดี
พี่กลิ่นมันแบบยั่วยวนมากเวลาที่ทาแล้วนะคะอันนี้คือไม่เหม็นนะพอทาปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอย่างแรกเลยผิวชุ่มชื้น2มันเป็นน้ำหอมที่บอกว่าคือคล้ายๆกับฟีโรโมนอะ
อ๋อ อืม อืม
เวลาทาแล้วรู้สึกแบบอยากอยู่ใกล้อะ
หอมจังเลย
รู้สึกผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์อะแล้วมันไม่เหนียวด้วยนะตัวนี้คือดีมากๆคุณผู้ชมค่ะซื้อ3แถม2และเอาไปอีกนะคะกับน้ำหอมเป็นบอกว่าลูน่า
อ้า
perfume ตรงนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,690 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เซ็ตใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะว่าเซ็ตใหญ่ยังไงก็คุ้มกว่านะคะ ซื้อ 6 แถม 4 ย้ำซื้อ
เฮ้ย
6 แถม 4 นะคะ คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทค่ะ แล้วก็เอาโลชั่นน้ำหอมตรงนี้เนี่ยไปอีก 2 หลอดให้เลย แต่ต้องรีบโทรมานะคะ เพราะว่าจำกัดสิทธิ์แค่ 30 สิทธิ์เท่านั้น
นะคะคุ้มมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเซตเล็กหรือเซตใหญ่นะคะคุณลองเลือกกันดูก็แล้วกันนะคะแล้วโทรมาที่เบอร์อะไรละจ๊ะ
ใช่ คุ้มมาก ค่ะโทรมาตามเบอร์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะเนาะตอนนี้ต้องรีบโทรมานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือโลชั่นน้ำหอมเนี่ยลูน่าเพอร์ฟูมนะคะ คนไหนที่ยังไม่เคยใช้แบบพวกฟีโรโมน
อืม
วันนี้แนะนำนะลูน่าเพอร์ฟูมสุดยอด อันนี้คือของแถมไม่ขาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระด้วยนะ
อืม
สิวฝ้ากระจุดด่างดำคือเรื่องของภายในของผู้หญิงนะคะมดลูกแบบหย่อนคล้อยรู้สึกว่ามันไม่กระชับไม่มีน้ำหล่อลื่น คุณมีแบบว่าเขาเรียกว่าตกขาวตกขาวจนขาวจนเหลืองจนเขียวอันนี้ต้องใช้แล้วกับลูน่าพลัสนะคะ
อืม
ขอวันละ2แคปซูลค่ะ รู้เรื่อง
นะคะต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยคุณผู้ชมต้องบอกแล้วพอดมมันเย้ายวนอ่ะมันรู้สึกว่าถ้าทานอ่ะมันต้องมัดใจสามีได้แน่ๆเลยอ่ะ
หอมเนาะ มันหอมจริงๆ แน่นอนใช่นะ อยากรู้ไหมคะ ถ้าทานเป็นประจำเนี่ย นอกจากที่บอกว่าจะสวยออกมาแล้วเนี่ย ยังมีอะไรอีก
อะไรอีกล่ะ
อยากรู้ใช่ไหมพี่
อยากรู้มาก
เอาง่ายๆผู้หญิงเราเนี่ย คือเขาจะบอกว่ามีความที่บอกว่าหน้าอกหน้าใจพออายุเยอะมันจะคล้อย
อืม
ตัวนี้อย่างที่หนูบอกว่าเสกดี มีส่วนผสมของเสกดีตัวนี้จะทำให้หน้าอกตึงด้วยนะ
เหรอ
ตัวนี้คือดีมากและยังช่วยให้แบบว่าเลือดลมของคุณเนี่ยดีขึ้นด้วย
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังช่วยเพิ่มน้ำหล่อลื่น อันนี้คือย้ำเลยนะว่า คุณขาใช้แล้วมันบอกว่าเหมือนแบบ 14 อีกครั้งอ่ะเอ้ยจริงๆจริงๆใช้แล้วเหมือน14 อีกครั้งพูดแค่นี้พอแล้วกันนะคะนะอย่าพูดเยอะเดี๋ยวคุณต้องลองไปใช้เองใช้แล้วกลับมาเหมือน 14 อีกครั้งต้องลูน่าพลัสค่ะ
นะคะเอาอย่างนี้อย่ารอช้าคุณผู้ชมค่ะรีบกดเบอร์โทรศัพท์แล้วโทรมาเลยนะคะเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะอย่ารอช้าโปรโมชั่นนี้เฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะจ๊ะโอ้ยขอบคุณสุกัสมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณกับพี่ชมพู่แต่แผงนี้ให้ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวพี่โทรไปสั่งคุณผู้ชมค่ะกับสารพันปัญหาหญิงวันนี้นะคะต้องบอกว่าเน้นในเรื่องของผู้หญิงจริงๆนะคะใครที่มีปัญหาต้องฟังเลยหรือว่าใครที่ยังไม่มีปัญหาเขาเรียกว่าเป็นการเสริมสร้างแล้วก็ป้องกันเอาไว้ก่อน
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะนะคะ
เนาะ
เอาง่ายๆนะสำหรับ Luna Plus นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทานเป็นประจำสิ่งแรกที่คุณจะได้ก็คือหนึ่งเลย คือคนที่ปวดท้องประจำเดือนคือหายขาด
ค่ะ
แต่ต้องทานเป็นประจำนะ คุยกันก่อนนะบางคนบอกเอ๊ะทานแบบแค่2 เม็ดละหายเลยหรือเปล่าไม่ใช่
เดี๋ยวจะไปมโนเอาเอง
อ๋อเดี๋ยวไปมโนไม่ใช่นะ คุณต้องทานเป็นประจำค่ะนะคะ ช่วยแก้อาการปวดท้องประจำเดือนได้ด้วยนะคะ แก้อาการตกขาว ช่วยดับกลิ่นในช่องคลอดค่ะ และที่สำคัญค่ะ ช่วยมดลูกให้เข้าอู่เร็ว เพราะบอกว่าคนที่แบบยิ่งเป็นคุณแม่หลังคลอดเนี่ยเขาจะไม่มั่นใจเนาะ อย่างพี่ชมพู่บอกว่าพอหลังคลอดปุ๊บเนี่ยหน้าท้องก็จะมาถูกปะ
ก็มีน้ำหนักขึ้น
น้ำหนักขึ้นหน้าท้องมาใช่ไหมมดลูกรู้สึกว่าบอกว่าคือแบบคือมันเคยมีเด็กอยู่ข้างในใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณแม่หลังคลอด
ใช่
คุณจะต้องทานลูน่าพลัสนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ช่วยเพิ่มหน้าอกและไม่ทำให้สะโพกเนี่ยมันย้วย บางคนสะโพกแบบว่าสวยนะก่อนมีลูกพอมีลูกปุ๊บนะสะโพกย้วยเลย
อุ้ยใส่สเตย์หนักเลย
เออใช่ไหมโอ้รัดอีกใช่ไหมอันนั้นไม่สวยเนาะไม่สวยไม่สวยค่ะตัวนี้จะช่วยยกสะโพกยกก้นได้อีกด้วยค่ะและยังช่วยบำรุงเลือดนะคะบำรุงร่างกายเสริมฮอร์โมนเพศหญิงโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศหญิงบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแบบคือมันหมดเมื่อไหร่ถ้าเกิดเลย35เนี่ยหมดแล้วนะ
รัดแล้วรัดอีก ใช่ ไม่สวย เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะบางคนได้ข่าวว่าหมดเร็วกว่าอีกนะ
หมดเร็วใช่ไหมพี่เนาะเพราะปัจจุบันเนี่ยเรากินแต่แบบอาหารที่มันมียาฆ่าแมลง
อืม ถูกต้อง
ใช่เพราะฉะนั้นฮอร์โมนมันจะหมดเร็วแต่ปกติแล้วใน
อืม
25-35 พอเลย 35ปุ๊บฮอร์โมนแบบร่วงอย่างนี้เลยฮอร์โมนเพศหญิงถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น 1 สิว 2 ฝ้ากระจุดด่างดำความแก่ตีนกามาให้หมดแล้วก็บอกว่าคือแบบความเสื่อมของเซลล์มันจะบอกว่าคือทุกอย่างมาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ลูน่าพลัสนะคะช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้อีกด้วยค่ะยังไม่หมด
อืม อะไรอีกล่ะ
มันเยอะมากพี่มันดีมากช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูก
อันนี้สำคัญ
มะเร็งเต้านม
อืม
เรื่องเกี่ยวกับของผู้หญิงนะคะตัวนี้เนี่ยเขาอย่างที่บอกว่ามีสารสกัดของพลูคาว
ค่ะ
ช่วยต่อต้านยับยั้งเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดีที่สำคัญค่ะนะคะยังช่วยเพิ่มน้ำหล่อลื่นอีกอย่างที่บอกค่ะว่ากินลูน่าพลัสเหมือน14อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
อืม นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ารู้จักน้องสาวคนนี้มานานมากๆเลยซูกัสเป็นคนดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนสมัยวัยรุ่นอยู่ละ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
จนตอนนี้แหมไม่อยากแอบบอกอายุเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พวกเรา ละไว้ในฐานที่เข้าใจเรื่องอายุแต่ว่ามาเจอวันนี้ยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยสดชื่นสดใส
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ
และถ้าไม่ใช้เองซูกัสก็ไม่กล้ามาพูดเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะสุกัสเนี่ยไม่ได้ใช้ให้คนเดียวนะพี่ชมพู่สุกัสให้คุณแม่ใช้ด้วย
โอ
ให้คุณแม่ให้คุณน้าใช้ด้วยเพราะว่าตัวของคุณแม่สุกัสเนี่ยเป็นวัยทอง
้ ค่ะ
เพราะว่า50กว่าแล้วอะพี่เนาะเขาก็เป็นวัยทองแบบวูบวาบอารมณ์แบบฉุนเฉียวแบบหงุดหงิดง่ายที่สำคัญเหนื่อยง่ายพอคุณแม่ได้ทานลูน่าพลัสแม่บอกว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยรู้สึกแบบรู้สึกช่วงนี้สวยแม่พูดคำนี้นะช่วงนี้สวยเพราะว่ามันรู้สึกเต่งตึงไง
อืม เนอะ
พอเต่งตึงก็ผิวมันก็ดีอารมณ์มันก็ดีฮอร์โมนมันก็ดีเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าอยากพี่ชมพู่เอาไปให้คุณแม่ก็ได้ให้แม่สามีด้วยก็ได้ทานเองก็ได้
อืม อืม เนาะ
เนาะใช่ค่ะนะคะเพราะว่าลูน่าพลัสนะคะไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ตัวคุณเองยังสามารถที่จะตอบโจทย์คนข้างๆคนที่คุณรักได้อีกด้วยนะคะ
อย่างนี้แอบสงสัยแทนคนที่ฟังอยู่เนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่วัยทองล่ะวัยที่แบบหมดประจำเดือนไปแล้วหรืออายุเยอะๆเนี่ยสามารถทานได้ไหม
ได้เลย อุ๊ยอันนี้พี่อันนี้ต้องรีบทานนะ
ปัญหาผู้หญิงนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสุกัสมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆรวมถึงมาบอกเคล็ดลับในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ตัวช่วยดีๆแบบนี้ด้วย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะคะอย่ารอช้านะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรนะจ๊ะขอบคุณสุกัสมากๆนะคะ
ขอบคุณพี่ชมพู่ค่ะ
หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะกับสารพันปัญหาหญิงนะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรีบโทรรีบโทรเลย วันนี้นะคะห้ามพลาดเลยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะซื้อลูน่าพลัส3กล่องแถมฟรีอีก2กล่องในราคาเพียงแค่ 1,690 บาทค่ะแต่แค่นั้นยังไม่พอแถมเพิ่มกับโลชั่นน้ำหอมฟีโรโมนหลอดใหญ่จุกๆอีก1หลอดค่ะ พิเศษกว่าเดิมค่ะ ซื้อลูน่าพลัสซื้อ 6 กล่อง แถมฟรีอีก 4 กล่องในราคาเพียงแค่ 2,990 บาท แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คุณยังได้เพิ่มกับโลชั่นน้ำหอมพิเศษนะคะ อีก 2 หลอดใหญ่ไปเลยจ้า